สวัสดีครับเมื่อคืนนี้ไปใส่เบ็ดครับ ได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งครับ ชาวโลก ครับผมแล้วก็ปลาค่อรุ่นพ่อดำพ่อดีนะครับ ประมาณอยู่สามตัวเลยครับผมแล้วก็ปลาดุกสองตัว ครับผมปลาเข็งหน่อยปลาเข็งใหญ่ครับผมรวมไปประมาณโลกว่าเนี่ยครับ ชาวโลก ครับ สรุปแล้วก็พ่อได้อยากได้กินนะครับผม ชาวโลกพ่อแม่พี่น้องครับ รอบแรกก็ได้ดีครับผม รอบที่สองว่านี่ก็โอ้ยก็บ่ได้เลยเลยกู้เบ็ดครับผม สรุปแล้วปลาเข็งอยู่ห้าตัวครับปลาเข็งหน่อยครับรอบที่สองเลยเลยกู้เบ็ดเลยครับ เบิ่งเอาโลดครับพี่น้องเลยปลาก็ได้ บ่ใช่ถุงธรรมดาครับถุงปุ๋ยเพิ่นได้ผมก็ได้ อืม ว่าสิเอาเต็มนี่ก็พอละครับผมว่าซั่น <laughs> คุยใหญ่บ่ครับชาวโลก ได้ปลาเข็งใหญ่ตัวหนึ่งปลดบ่ได้ครับผมก็เลยได้ เอาเบ็ดมาเลยครับผมย้านมันตายครับผมตัวใหญ่ครับตัวนี้ครับ เนี่ยมันปลาสาเพิ่นออกอยู่ครับผมตัวใหญ่คักอี ตำฝ่ามือมันครับผม ต้มนะครับผมครับ เอ้ยประมาณโลไปปลายนี่นะครับผมโลกว่าเนี่ยครับ เจ้าโล ห่วยครั้งแรกก็ว่านเอาถุงปุ๋ยไปว่านสิเอาหมดผลแล้วครับผมนี่ว่านเต็มถุงปุ๋ยก็พอแล้วครับ ความคิดว่า สรุปแล้วได้ปลาส่ำนี้แหละครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลด อันนี้ปลาตายเด้อครับผม ว่าอย่าปลาหน้า พ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่ข้างบ้านนี่มันหมดผลแล้วครับผมอยู่ไร่นาว่าซั่น <laughs> คุยใหญ่บ่ครับพี่น้อง
เขาว่าฤดูฝนเฮ็ดให้คนเฮาคิดฮอดกัน แต่ผมว่าจริง ๆ แล้วเฮาคิดฮอดกันซุฤดูล่ะครับ แค่สายฝนมันเฮ็ดให้คนออกไปไสยาก เวลาอยู่ในบ้าน ในห้อง ฟังเสียงฝนเสียงฟ้าฮ้อง มันเฮ็ดให้คนเหงา ความเหงานี่ล่ะครับ มันเฮ็ดให้คนคิดฮอดกัน
ตื่นขึ้นมายามเช้า คิดฮอดเจ้าผู้จากบ้านไปไกล